สวัสดีค่ะ ในปีมหามงคลนี้ NBT ขอเชิญชวนประชาชน พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลือง ประดับตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทุกวันจันทร์หรือในโอกาสที่เหมาะสมตลอดทั้งปีนะคะสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการธรรมรสธรรมรัฐค่ะ คุณผู้ชมคะ NBT 2HD ชวนคุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสด งานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการศูนย์กลางการเงิน Ignite Finance Thailand's Vision for a Global Financial Hub เปิดทางนำไทยสู่ศูนย์กลางการเงินโลก ในวันนี้เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการ Better Future ค่ะ
ขวัญเหล่าทหาร
NBT ชวนรับชมคอนเสิร์ตฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กับรายการถนนดนตรีไลฟ์ในเดือนนี้พบกับศิลปินเพื่อชีวิตเดวิดอินทีฝรั่งบนหลังควาย พร้อมศิลปินรับเชิญ พิทักษ์เสริมราช เฟรนชิพเสถียรพงษ์และก้องจินาวัน ในคืนวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกา ณ ห้องออดิทอเรียมชั้น 4 อาคารปฏิบัติการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต แล้วพบกันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานี แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ของพระราชา